ที่เราจับโทรศัพท์ให้หน่อย เออ แล้วเออนั่นแหละมา
เต้าหนา ก็แบ่งมันแต่ง
ทุกคนเรากำลังจะตามดาริง
แบบนี้ เต้าหนาตะมุนตะมุน
เราจะกำลังจะตามดาริงไปเก็บบักแซวนะจ๊ะทุกคนตามมาเร็ว เซ
ทำยาเรียนเนาะ
เซอยู่นู่นจ้ารถคันเขียวคู่ใจของเขา
สบายเก็บไว้ก่อน
Let's go
เราจะเลี้ยวไปไหนก่อน
เราจะไปเก็บบักแซวกันนะจ๊ะ หรือว่ารันแดงภาษาเขมรเรียกว่ารันแดงนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าบักกอก บักแซว เฮ้ย ติดตามเจ๊ไปนะคะ ดาริงจะเป็นคนรู้ต้นนะคะทุกคน เราจะตามรู้ถนนหนทางก็รู้สึกโอเคอยู่นะคะ ทางนู้นค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าสวยมากเลยค่ะ ก็จะเสียงมอไซค์ดังหน่อย
กลับเลย กลับเลย กดบอ
โอ้ทางโค้งนะคะทางโค้ง เราถึงถนนกันดารแล้วค่ะ ทุกคน
ไปได้ไหมคะ
ไปตรงนี้ที่ไปตรงนี้เราทำนี้
คน เราจะเป็นยังไงกันเลย
แค่ยังไงก็บุคคลเราเยอะค่ะแค่นั้น
แบตโรพิโนฟาดูสมาชิกเรานะคะ
ไม่ แบบ
ดูและดูถนนของเรา น่ากลัวเลย เป็นที่ออฟเลยเหรอมึง โอ้ยเป็นทางน้ำตนนะคะทุกคน ว้าวว้าว ว้าว ลงค่ะลงเข็มค่ะ
ลงไหม ลงได้
มาเลย เป็นมา ยังไม่ถึงนะคะ
อันนี้ที่เก็บของก็บอก ไม่หรอก ที่เก็บของไหม บ้านตุดบ้างไหม
อะไร โอ้โหโอ้ โอ้เตี้ย โอ้โหโอ้โห
โยกจนไปอ่ะ
โอ้ยหรอ
แล้วเหรอ
ถ่ายดูน้ำนะคะใส่เบ็ด
ถ่ายรูปด้วยน้ำก็มี
น้ำห้วยระวีดูต้นไม้ด้วยค่ะ นี่คือแม่น้ำห้วยระวีนะคะ
เขียนไหมจ๊ะ เขียนเราจับนะ
นี่ไงจ๊ะ ไปเร็ว มาเก็บบักแซวกัน น้ำห้วยระวีเยอะมากเลยทุกคนมีปลาเยอะแยะเลย ไหนเว้ย
ฝั่งในเนี่ยเรา
ถนนก็ ทางเข้าป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่งให้จับเลย มีคนบอกว่าชะงายนะทุกคน เพราะว่าเขาเกี่ยงมั้งช่างเขาเราไม่ได้ ดับ โอ้ยดูถนนเลยนะคะ น่ากลัวทางเลย โอ้
คือจับมันก็ได้
โอ้ยเลยจับ
กินได้เลย
อันเจออันจับมันค่ะดู โอ้ยแม่น้ำสวยมากเลยทุกคน
ในกีโรลงก่อน
น่าฉันจะเสียโฉมอีกแล้ว มีต้นตาลด้วยนะคะต้นตาลค่ะ
ไม่ใกล้แก้ว
จ้ะ โอ้ยต้นไผ่ค่ะ
แก้ว
มีดาวประไซพงดอนี่ดาวประไซ
ปังปัง
ดาวประไซ
แล้วแต่ปัง
อะไรอ
แล้วแต่เปียง
เอาเพียง ตื้ออันนั้นคือตื้อนะคะภาษาเขมรเรียกว่าตื้อ
ตึ คืออะไรคะ
ตื้อห้วยระวีตื้อโอดภาษาไทยเรียกว่าน้ำห้วยระวี นี่ ต้นไม้ต้นหญ้าต้นข้าวใบไม้สีเขียว
มีกี่ปรับมีกี่ปรับเบียแบบซ้าย แบบเล่นยังไม่ได้ จับฟังกันเลย
นี่
จริงได้
นู่นอันนี้ก็ยัง
อันนี้มัน
โอ้โอ้โอ้
โจสกปิดให้โจสกจ้าให้
โอ้โหจะถึงแล้วทุกคน ดูถนนโอ้น่ากลัวมาก โอ้ย มีตะเปียงด้วยนะคะ กำลังผุดๆโผล่ๆด้วย
มันปังออกแล้ว ปังออกแล้ว
โอ้โหทางโค้งน่ากลัวมากโค้งอันตราย
ไม่เหยียบไม่ไป
นี่ถึงแล้ว ถึงสวนเขาแล้ว
มาให้ร่มเลยเนาะ มีจอดร่มนะ เรามีให้อยู่ร่ม
เอียดไปทายสิ
มาถ่ายมาถ่ายไปนั่นแหละคลิปถ่ายคลิปนะให้ stop ได้หมดทุกอย่างเลยถ่ายคลิปสั้นๆนั่นแหละเนี่ยท่านผู้ชมพามาดูเนี่ย ต้นนี้แหละเมื่อวานอะไรเนี่ยไง อีนี่ไงอีได้ทำยูทูบไปยังนะได้ลงยูทูบบ้างหรือยังทุกวัน นั่นดูสิ โอเคท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนเด้อ
ลูกใหญ่มากเลย
ใช่คุยไป หน่อยเล่นขำๆสนุกขอบใจมากเลยเนี่ยพี่จีดูสิเห็นไหมเนี่ยปัดเนี่ยดึงมาได้เลยเนี่ย
ดึงไม่ได้สิจะไปดู
เนี่ยจับสิจะดึงให้ดู
ยังไง
จับ
เร็ว
นี่จับให้ดูเนี่ยดึงมาจับที่จะให้ดูจะดึงให้
แล้ว
เดี๋ยวเจ๊ดึงให้ดู
แล้ว เนี่ย
เห็นไหม
มันมีเป็นล้านด้วย
ทุกคน
นี่แหละ นี่แหละ
เจ๊ตกไปแล้วค่ะ
ไป
เจ๊ตกไปแล้วค่ะเมื่อกี้กระโดด
เจ๊ตกแล้วเจ๊ตกน้ำ
แรงสูงมากค่ะ ดูค่ะดูค่ะ
นี่เห็นไหมเจ๊ตกแล้วบอก
ดูค่ะ หาคนไม่เจอแล้วค่ะได้
มานี่มาจับพี่มา
หายไปแล้ว
อันนี้นี่เอามานี่มาลูกมาเก็บมา
มาเก็บหน้าตาไปเก็บ
โอเคมาลูกมาเห็นไหม
ค่ะค่ะรีบเก็บค่ะ
เข้าไปเลยบอกให้เจ๊ตกน้ำไปแล้ว
ค่ะ เก็บเร็วๆค่ะเก็บเร็วๆค่ะ
น่าดึงให้น่าดึง
โอ้ยงามตาค่ะคุณเก็บเร็วๆค่ะโอ้ย
ดึงให้หน่อยสิมันเก็บไม่ถึง
โอ
งามตาอยู่ครูพูดมาฟัง
้ย
ต้องเกิดมาเตี้ยเนาะ
นี่เห็นไหมเนี่ยปัดดูสิดกมากมายไก่กองเลย
ดกมาก
เสียดายเมื่อวานก่อนมันเยอะกว่านี้นะเนี่ย ดูสิลูกใหญ่ อ่านผลแล้วนะ โอเค
โอ้สไลด์มากเลยเมื่อกี้
บะกิมจี้ดิ
ไม่เป็นไรมันขึ้นมาใหม่ จับไปเดี๋ยวเจ๊จะไป
ชับตกตะตกตกโยตุยิด
นี่นะเดี๋ยว
ไปหยุดนะ
จับไปเลยอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เก็บมะกอก บักแซล
มาเซลรันเดนภาษาบ้านเราเนาะ
รันเดนนะคะ
มา
งามตาล่างเราเด้อเนาะ
สองคนนี้ช่วยขึ้นเลยค่ะสองคนนี้น่ะ
เรียกหมูเถอะผู้ชมลองเสีย
มันรวย กีดเหนียวไอ้ล่าง
โอเคเดี๋ยวนะ
ให้คิดคอให้คิดตรอง
ให้เราเป็นอยู่
เดี๋ยวมาให้ก่อนเดี๋ยวจะดูให้
เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องก่อน
ตัวตรง
งามตาจับไว้ ให้เอากี่หนู ปัดเอายังจำ
ปัดทับเนี่ยพันหนึ่งนะพันหนึ่งปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บพันหนึ่ง จ้ะถ้าสต็อปเปอร์ก็ไปด้วยปุ๊บตัวนี้จ้ะนี่
อ๋อ